โอเลวาโอรักนานาโองาม โองามมาแล้วพี่สาวเอ๋ย โอวันที่สิบห้าเดือนมิถุนา โอพี่น้องเออได้มาพบ แล้ววันที่สิบห้านาได้มาพบ ก็เข้าหลบผู้ที่นั่งขวางวัว โอเนื่องในงานอุปสมบทกองออนพิยาลำโนราสักคืนง่ายพ่อแม่ได้ชื่นใจ แล้วถึงคนมากโอไม่มากในคืนนี้นะแม่นะเราปากพอลอยเสียงจากคอยเราวางให้ลอยเสียงน้อย แล้วกราบท่านเจ้างานพี่น้องเออก็ด้วยความชื่นใจ กราบท่านเจ้างานพี่น้องเออก็ด้วยความชื่นใจ แล้วยืนปากหน้าไม่ปราใจขึ้นให้กว้าง งานอุปสมบทพี่บ่าวเออเราควักบทย่อไว้ ยิ่งชายคงจะไม่ผิดหวัง แม่มานั่งดูพี่น้องเออกาตวนเอาหน้ามาควัง ยับมานั่งข้าวไงชิดแล้วนั่งให้ติดเวที ถึงเวลาจะไม่มาคืนนี้แม่นะแล้วผมก็ควักน้ำเสียง ควักซับสำเนียงพี่น้องเออแล้วใครครวญไงทวนที นั่งออนโทหากับโทหากับโดรี คืนนี้งานผีไงมาลำโนรา ผมมาลำโนราพี่น้องเออกับผมไม่ปลังลง ตัวผมมุ่งตรงมาจากเมืองสงขลา ควักพี่น้องมานั่งพี่สาวเออก็เข้ามาควังโนรา ยายลือยากะสาวาชื่นใจ นั่งเล่โนราพี่น้องเออนั่งกันพออีเงบ ถ้าไก่ไม่เกี้ยแกรบแม่จะแก็บไปไหน ได้เลยนั่งลุงต่อเดียวแม่นาเราไม่มุงมาเว้ย สิ้นสัตว์ชาวบ้านพี่น้องเออกับผืนท่านได้มามอง ต่อเดียวทำบท พี่น้องเออครับกอดสดกันพอลอย แม่เนื้อกลอยนั่งกันอย่าสาวมอง นั่งนั่งเล่แม่นั่งเล่ต้วนคนแก่หน้ามามอง จดจองสายตาพี่น้องเออกะเข้ามาลงรำ กราบเจ้าป่าพี่น้องเออผมมากราบเจ้างาน บริการไงช่วยชมคมคำ เมื่อกราบเจ้างานและตัวฉันได้มาลำ คมคำกราบไหว้ยิ่งใจชื่นใจ ชาวลาโนดยังหลักกองนักหนา เสียงตามกันว่าพี่เจ้าเออไม่โนโลลาเลย แต่เสียงแอบเสียงแหงพี่น้องเออผมว่าไงแรงใจ เสียงแอบเสียงแหงพี่น้องไอแรงใจมินไม่มานั่งพี่เออกันนั่งฟังยังไม่กลับ ถ้ากลับบ้านป่านี้พี่เจ้าเออผมเห็นที่จะเจ็บตัวแล้วเลยพอถ้ากลัวว่าพวกตันยังไม่ทันลับ นั่งแลเตือนแม่ก็นั่งแลคอยกลับ กระชับกระชิดชายหัวขิดมาวาลงและโนราพี่น้องเออก็แม่อย่าไปน้อย ถ้าแม่ยกขึ้นไป พี่บ่าวเออกะลูกบ่าวไรมัวมอง กับบทโนราก็เรามาว่าตำนอง ลำงานนั่งอ่อนพี่เจ้าเออเรายืนวางให้ลอยลม อุปสมบทก้าวลมกาตาวาพัด ได้ฝึกหัดเราจัดว่าเหมาะสม เป็นนักศาสนาก้าวลมศาสนาพี่น้องเออบอกทุกผู้มาชม บวชง่ายพ่อแม่พี่เจ้าเออเท้าหรือแกบายใจ ได้รับส่วนบุญได้รับส่วนกุศล เกิดเป็นคน พี่น้องเออเรื่องบวชนั้นเรื่องย่อย เราไม่ผักว่ากันให้มากลากให้ไกลตอนนี้ไปทำบทตะนอง อองอายพี่น้องอดใจรอ ก็ตอนนี้ไปจะทำบท อองอายพี่น้องอดใจรอ โอ้ โอ้เลวว่าโอ้โอ้ โอ้โอ้รักนานะโอ้งาม โอ้มันงามมาแล้วเราสาวเอ้ย แล้วจะทำพันนารักนะเจ้าห้ามห้ามเอ้ยห้ามเอ้ย ตบมือมั่งตาแม่ ตบมือ มั่งตา
แล้วแต่พอโนรารำเสร็จหนังเงียบเปลวรางกัน
เออ แม่เอ้ยแม่อีลูกกุกคลุยนั่งกันอยู่หลายคนนะครับนะ
ครับ
อยากแกไปไหนไม่ฝือเขาเล่นั่งกันอยู่เลยอย่างกาวิเล่นั่งกันอยู่
อันเลยก่อนอื่นนะครับซึ่งโนรานะครับเขาทำความสักการะบูชานะครับพระภูมิสถานฐานเจ้าถีนะครับและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้นะครับที่พ่อแม่พี่น้องนับถือนะครับพร้อมไปด้วยคณะเจ้าภาพทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่นะครับพร้อมไปด้วยเจ้านาคด้วยนะครับคือพี่อ้อนนะครับ
คือนั่งออนนะครับปีบ่าวของเรานี่เอง
นางอ้อนนะครับ พี่บ่าวคือ <coughs> รวมในแนวงานศิลปินด้วยกัน
ศิลปินรวมศิลปินวันนี้นะครับพี่น้องครับ
นั่นแหละของครับถึงงานบุญงานบวชพี่น้องครับสิ่งที่คาดไม่ได้คือนั่งลุงโนรานี่คือของดีทางเพ
ของดี
นำมาพี่น้องได้ชมกันนะครับนะเอาละครับอย่าใช้เวลาเราทำบอสกัน
เราก็ทิมรุ่นทิมรุ่นปักเดียวพี่น้องครับเข้าว่าสามสิบนาทีให้โนราเล่น
เออ ฮันเลยบอกยังอีกลุยเลย
สามสิบนาทีจริงนี่ป้าเขาไปกี่นาทีแล้วไม่รู้
นะ <laughs> เอาแล้วทำผือๆกันเล่นกันเงี้ยผลีเลย
เออไม่ใช่ใจนั่งได้เลยแล้วเรียกน้องมาทำบทกันดีว่า
นะ เออเอา
เนี่ยเดี๋ยวเจออกมาตาน้อง
ออกมาตาออกมาไล่ๆคนออกมาทีเดียวกันออกมาตาน้อง
ออกมาหมดเลย
เออมาทำพี่น้องเลยนะครับนะวันนี้ก็ <coughs> คนกันมาไล่ทีมงานการแสดงอีกมากมายพี่น้องครับไล่ชีวิต
ไล่ชีวิต
อ่า
นั่นอย่างกี่คนเลยออกมา
เออ เออแบ่งกันคนเสคนดันแบ่งกันให้เท้าแบ่งให้เท้าเออ
เออ เรา เราอย่ายืนกลางเดียวกัน
อย่ายืนกลางเดียวหน่อยเวทีหยบหยบไม่ใหญ่ใส่
เวทีล้นลง
เออยักเอา
ดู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 
เออนั่นยักไปโน่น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 เออ
มามาเร็วแนะนำตัวตรงนี้
กับพุทธัสบูชาธรรมัสบูชาสังฆสบูชา ก็บูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมและก็คุณพระสงฆ์ และก็ก็ทำความสวัสดีท่านเจ้าภาพ
ไอ้ยะ
นะน้องนะ
กับเออวัดพี่วาวา
อืม อะไรพ่อแม่ของเจ้านาคและก็ แม่ครัวและก็รวมไปทางเจ้านาคด้วยน้องแล้วเดียว น้องออนและก็ตลอดจนท่านผู้ชมทุกๆท่านแขกเหรื่อทุกๆคนเดี๋ยวมารวมงานบวชของน้องออนในคืนนี้กันกับนะ
เออ
อันแล
เอาที่เรามาทำบอสกัน
เรามาทำบวชกันเลยนะ
เออเพราะไหม แฮม เออเครื่องเสียงกระดังร้อย เอออ่ะ
พอกู โทษเลย
สวัสดีครับ โอ้สงสัยอากาศจะเย็นผมพากัน
มึงแง้มเดียดผมกูตดแตกเลยเดี๋ยว
เราต้องก็ประคุณนายกลองก่อน
ความดันลงเบื้องหลังเลยเดี๋ยว
เออไม่ผือไม่ผือครอบพระคุณไหนกองกันนะครับ
นี่นี่เป็นบุญนะเป็นบุญ
ใจอ่ะ
แกตีเราล่ำ
เออ
เอาตลกเอาตลกไม่มีปัญหา
ครับเหล็กเดียวมา
พอรับได้หรอก
ปอจับชนเหล็กเดียวไม่รู้ในเจ้าหนัก
ใช่อ่ะ
อ๋อใช่ไง
ว่าเขาบวชร่องนักวะ
ฮะ นึกว่าเขาบวชช่องหนัก
อ๋อก็บวชหนักเดียวแต่ต่อเจ้าถ้าปลาชวดไม่ตันบอกกูกูบวชชวดกันอยู่เจ้า ใช่ปัญหา
เอาทั้งหมด
โอว่าช่องงามซ้ำนี้เล่ที่ช่องงามซ้ำนี้เราทำสีตะนอเออทำโต
น้ำดี
มาทำสีนะทำโตตะนอเออทำสีก็ทำโตละน้อง
ทำสีนะว่าทำโต ว่าสองง มสามดีแล้วทำสี่ว่าทำโต
โอมาเอ้ยแล้วน้องเอ้ยในเบ้าทำว่ามา
ทำนี่ว่ามา
มานี่ก็มา
มานี่มามา
ให้มานี่มายืน
มาเดมายื้อ
อันนี้ท่านมายืน
เออเดเดเดยื้อ
ในทำว่าหนึ่ง
ทำนี่ว่าหนึ่งอ๋อเดหนึ่ง
การอุ่น
เออ
มาถึงอาการในหนึ่ง
นี่หนึ่ง
เออหนึ่งเราไม่เป็นสิ้นกับวัดโนราชัยได้ต้องทำไปนั่น
ถูก
เอออันนี้ทำเป็นหนึ่ง
เออ ทำนี่เป็นหนึ่ง
อันนี้ทำว่าสอง
นี่กะสอง
เดนี่ก็สอง
สองเดสองสอง
สองนานสองสาม
สองเดสองสาม
นี่ทำว่าสาม
ทำนี่กะสาม
อะทำให้เป็นซี่ตะนอง นายมันซี่
เออ
อะซี่อยู่ตรงไหน อะซี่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 
เออดีซี
เออไอ้นานซี่
เดนซี
ซี่นานซี่โต
ซีเดซีโต
อะซี่นั่นกะโต
ซีดีกาโต
อันไหนไม่ลาโพ
มานี่ลาโพ
อันนี้ไม่ลาโพ
มานี่ลาโพ
อะทำให้เป็นกิ่ง
ทำนี่ว่ากิง
อะทานี่ทำกิ่ง
ทำนี่กะกิง
อะกิ่งนานกิ่งลา
อืมอืม
อะกิ่งนานกิ่งลา
เอออืมอืม เออ
อันนี้มาตรงเดยืน
นานยืน
เดยืน
นานยืน
นานหนึ่งเดสอง
นานหนึ่งหนึ่งสองอืม
นานสอง เดสามเดสามไปนานสี่ไปนานสี่
อืมสาม สี่ สี่
สี่โต
เออสี่โต
สี่โต ลาโพ
ลาโพ
ลาโพลาโพงานกิ่ง
นานกิ่ง
เดกิ่ง
สีโต ไม่ลาโพ
ไม่ลาโพ
เดว่ากิงลาน้องเออลาโพว่ากิงลาลาน้องลาโพกิงลาทำนางทำสีโตไม่ลาโพกิงลา
กิ่งลา ลาโพกิ่งลาละน้อง กิ่งลา ไม่ลาโพกิ่งลา
เสร็จแล้วบางนามังสงขลารักหน้าเจ้าหามหามเอ้ยหามเอ้ย ใช่มาทีมเดียวกันไหมอะโลโคง
ไม่หลวยเลย
คนคนนึงไปละโนดคนนึงไปสงขลา
ก็โทษเราก็ปราติกูแล้วแหละ
เออ <laughs>
นาไม่แช่แล้วแหละ
เออ
เออให้ได้ทำว่าปาก
ทำนี่ว่าปาก
ปากในละน้อง ให้ปากไอ้ได้ หันปากหันปาก อันไหนอามทำปาก ปากไรละน้อง ในละปากน้ำ เฮ้อนี่ปากน้ำ อันนี้ทำว่าเมือง
ทำนี่ว่าเมือง
เมืองนี้ก็เมือง
เมืองนี้ก็เมือง
เมืองไรละพี
เมืองนี้ลาโนด
ทำเมืองอะไรอย่างนี้
เมืองลาโนด
นี่เมืองโนด
เออนี่เรามาเล่นลาโนดนี่นี่อำเภอลา
อ๋อ อำเภอ
อำเภอระโนดเนี่ย
เอออำเภอระโนด
ใช่
เออของดีเมืองโนดอย่างไรบ้าง
เออ ก็นี้เมืองโนด
เออ
นุ่มเปียคือแรด
อ่ะ แม่
เออ เงอแล้วฉันเจอเทอนจังสิบเทอนคือแนทต่างเพ
หัวหน้าไม่ได้รับ
ตามใจ
หน้าไม่ได้รับราชภัฏก็เดียว
ใช่อะ
ไอ้ไรหนุ่ม
วันนุ่ม <laughs> วันนุ่มเปียคือแนทก็นี้เมืองลาโนด
อ่ะ
ลงโทษในกล้องนี้ติ่งปลาเพื่อว่ากาเต้ยเดียว
เออ อ่ะ
เออ
นี่กระเทยยัง
เออ โอ้
ให้ได้ทำว่าเมือง
ทำนี่ว่าเมือง
เมืองไรละนอง ในหลาสงขลา
ส่งโลดสงขลา
เมืองโลสงขลา
เมืองโลดสงขลา
ให้ได้บับพตา
นานบับพตา
นี่บับพตา
ไอเดบับเดตา
น้องเออใจวาลี
ชายนี่วารี
วาลีทำปาก
วารี นามสงขลาบับพตา
เมืองสงขลาบับพตา
ให้ดูปากน้ำเมืองสงขลา บับปาตาใจวาลีละน้องเออปาตาใจวาลีละน้องเออเอ้ยปาตาด้วยใจวาลีปั๊มปากน้ำเมืองสงขลาบับปาตาใจวาลี
วา ตาชายวารีละน้อง บับพตา
สักทีก็แล้วในอามทำเป็นเกาะ
งอ
เกาะไรละน้อง ในเกาะนู่ให้มันอยู่ตรงไหน ในในเลใน เลในเลออก ในลาวเลออก
กาโดเลออก
เอ
ในละเลออกอ่ะ
ลงไปตามมันข้างล่างไปตา เขียนใส่ดาดมาเดี๋ยวเซ็ตไม่ต้องมาตามในบนเวทีลำการ
อ๋ออย่างทำเท้าเลยหม้อข้างรุ่น
เออเสียเวลาดูนั่งอีเล่นแล้วดู
เออ
นั่งอีเล่นเลย
กาเล่นตา
เออเสียงเทวดาบอกเลยว่าแคบแค่ตอนนี้เจ้าเมืองคลาวอยู่ เอ
<laughs> เอาหรอกเอา
อ
ไม่ต้องแคบ
ใช่อ่ะ
แคบไปน้อยอ่ะนั่งไก่โรงกับครบลูกไก่เหลียกาเล่นตา เออ
เล่นแค่เลย
เออ
อะไรกันแล้ว
ฮะ
ให้ได้ทำว่าก็
ทำนี่ว่าก็
ก็นั้นก็นู่
ก็เดก็นู่
ข้างนี้ก็แมว
ทำนี่ก็แมว
ทะเลนี้ก็แมว
กลางนี่ก็แมว
มันมีหาดสายแก้ว
หาดสายแก้ว
ทะเลหาดสายแก้ว
หาดนันสายแก้ว
น้องเออสร้างหาดสีหาดสีหาดสีข้างทำก็นู่นานก็แมว
เออ ก็นู่ก็แมวหาดสายแก้ว
เลโดก็นัวก็แมวอาตา
สีกันหนอเออ
สายแก้วสง่าที่ละน้อง
สง่าสีละน้องเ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 องสายแก้วสง่าสีทำก็นูนโดว่าก็แมวอาใจแก้วสง่าสี
ก็ ก็แมว อา
ทำว่าสักสีกันอีกที
เรียกสักทีที่ลิด
โนลาเปลดันไปมาหลดตัง <laughs> แม่เอ้ยแม่ ไม่ก็ไปอัน
อยากจะแล่งไม่เอาไหวเลยก้าวโดรา
อ่ะ ปอปอ
ครับ
โนราไปไหนแล้ว
กูตะปูโรเวนโดดดังเวียว
โดนอะไรกันเหรอ
โรยได้ก้าวมั่งไหมครับ มันไม่ถูกหลู
โอ้มันไม่โทกโหลกูว้าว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 อ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ไอ้ ไม่อันกูทำเล่น
ไอ้แยกตรงไหนนี่นะ
ใช่อ่ะ
ลองไปใช้เรา
กูทำไมไร
ชักซีด
สักชิ้นกันทำไมดีจะไม่แต่จะจะจะไอ้งั้น
ไอ้ร้อย
บึ้งกันมึงถือมัน
อ๋อชักซีดเขาต้องแสดงอิทธิฤทธิ์สิ
เดี๋ยวไม่พักอิทธิฤทธิ์ไม่ได้แรงหนีนี้ไม่ได้อยู่ต่ำสักทิศฤทธิ์ที่ไม่ได้นี่เฮ้ยเอ็กออโต้เจ็บตีน
ให้แยกตรง
ว่างเปรตเข้าไป
มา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 ไม่เอ้ย ฮันลงไปฮันเราเราไม่กลัวมาโลดิครับเออ
มึงเอาเบี้ยใจเจ้าบ้านเลย
อ่ะ
เออ
เอาพี่ไรนี่โนรามาก็ออกปากตัวนี้
เออ
โนราจากเออ
ออน
โนราจาก เอาเอาเอา เออมาเยอะเลยเรียบร้อยนี่นี่นี่ ถ้าไม่ไปน้อยเดียว
เออ
ไปน้อย
เดี๋ยวจะ
ใช่
เออเดี๋ยวไปข้าวไปไทยอ่ะ
มา
แล้วก็ผวนยังนี่ไหมเหรอ
เออมานี่ ไปน้อยเดียว
นั่น
นั่นนั่นไอ้เลยตรงนั้นนั่นชาบเหยียบอ้วเมกันเลยเดียว
น้อยเหรอ
นั่นเลยจะหนังจะสั้น
ไว้เบนไม่เห็นเบนไม่เหยียบที่เบนไปจากนั้นนี่
ลงไปเฉยเดี๋ยวลงไปเฉย
เบนตกใจ
ตกใจไอ้เลย
ตกใจรักซิดเลยรักซิดมึงไปตา
สัก
มึงรักซิดเลย
ฮะ มามานี่
ชูบายใจกันนะชูได้แกล้งเพื่อนนี่
ไม่ใช่แกล้งเผื่อนคือโอเลโนราต้องทำได้เป็นนั้น
ทำได้เป็นนั้น
นี่เราทำศักดิ์สิทธิ์
นี่ทำตักทิศ
ทำคนละศักดิ์สิทธิ์กัน
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดตามิดโนราทำไรเป็นนั่นทำไรเป็นนั่น
เออ
ถ้าว่าทำความดันทำมาเร่งทำมาว่าแล้วไม่ตายเปล่าโนรา
ไม่ใช่
เอออ๋อทำน้องเออทำไขมันในเลือดแล้วไม่ตายเปล่าเหรอ
เอ๊ะแล้วโนราน้อยยัง
เออ
ก็ไม่จ่ายตั้มเขาจ่ายตั้มตาตั้มตา
เออ
อ๋อ
อ๋อทำมาเออได้ทำเป็นศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ละน้อง
ทำกระตาตักตักทิศเออ เออ
ไอ้ร้อยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
อ๋อนั่นอันนั้น
อ๋อนี่พระพุทธรูป
ศักดิ์สิทธิ์
ก็มาแล้วรูปได้คลำได้แต่อย่าเอาไม้แหย่
อ่ะ
ลำบากพี่น้องเออเล่นกับกาเตอร์อยู่
นี่นี่นี่ศักดิ์สิทธิ์เออทำได้ละน้องได้ทำเป็นศักดิ์สิทธิ์
ไอ้เลย
นั่ง
เดี๋ยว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 เล่ไม่เหมือนหนังควัก
เออ
มันหูจงอางอะไรปะนั่น
เฮ้ย อาเมอ นางควักกันก็นางควักไม่ใช่ก็ยืนควักก็ยืนควักกันโบกรอด เออ เออ
หนังควักแล้วโน้ตเหรอ
เฮ้ลูกเออมึงทำให้ปอแลที่หนุ่ยทำตาแมคโครมึงรั่วกันเนี่ยมันได้ทำแม่ที่น้องทำตาแมคโคร
ตาแมคโคร
ทำตาแมคโคร
ไอ้แมคโคร
อะแมคโคร
แมคเดแมคโคร
ด้วยไรโพงมันไม่เดียว เอ็นโพงสั้นจัง
เออ
โอ้
เอานึกว่า
ทำแลที่หนุ่ยทำตาอาเอหนุ่ยเออทำตาแมคโคร
เออ เอ้นะ
หล่อย่อยหล่อเต้า
รอเท้า
ไม่ต้องใจลม
รอ รอเท้า
โอ้
เอาลูกเอา
เออ เอาตากุยคุดดินแล้ว อ่า
เออ ไอ้นั่นก็เรียกว่าคุณว่ามันแต่ย่อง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 วันว่ามัน
สู้เฮ้สู้เอาสู้เอาดินมาตั้งไว้สักเพชรแต่กูคุดเอง
อุ้ย
อ่ะ ไม่อยากกินกับว่านไม่โทษเด้อ
จ้าผุดโตลำบากพี่น้องเออพี่น้องเล่นแหละกาเตยเล่นพี่น้องต้องปันนี้แหละ
เออ อ่ะ
กาเตยเป๊ะกะ ไอ้ยัน
ถ้าเลยเฮ้ทักษิณกุหลานไอ้นู่นนางกวัก
เออ
นี่นี่นี่
พระพุทธรูป
เออพระพุทธรูปอ๋อทำไม่เออได้ทำเป็นศักดิ์สิทธิ์
ทำเป็นศักดิ์สิทธิ์
เออเลยแต่น้องทำเป็นศักดิ์สิทธิ์ให้ทำไปแล้วงามเอ้ย
เอ อ
เล่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ให้ทายว่าศักดิ์สิทธิ์อะไรเออ
ไอ้ไรอ่ะนะ อ่ามัน กลางคอก อ่า
เฮ้แปลกังกอกนี่เว้ย
มันแล้ว
กังกอกกาเตย
ไม่ใช่กระเตยธรรมดานะกระเตยราชภัฏ
โอ้ยบอกสังกัด
เออ
อย่าเรียกกางกกเลยล
เรียกูว่า
ก
เรียกอะไรอ่ะฟอ
เปลือปอ
อูเตยเตว
อ่ะ
โอ้เตยีเทวี อีตัวนี้ไม่ที่ตกตีกับไม้กวาดตายอยู่
อ่ะ รออย่า
เออ
แมว
แฟนครับแฟนครับ
พอดีเชีย
ปันพลือ
มามาเพื่อนเขาทำหมดแล้วเออเล็กๆเดียวนี้
เออ ฮะ
พอไปถึงนี่เขาเล่นนั่งแล้ว
เขาเล่นนั่งแล้ว
ออกอยากแล้วเดียว
ออกจากแล้ว
เราออกอยากเมียสักตัว
ออกจากเมีย
เออ
เออ
นะ
ตึงผลตามก่อนอยากเมียนี่ยกขาหน้าขาหลัง
ขาหน้าเลย
จากเมียขาหน้านะ
เอออยากพูดยกขาลังอ่ะ
ยกปันปือขาหน้า
ฮะ
ยกปันปือ
ยกข้าหน้ายกข้าหน้านี่ยกเป็นอยากเมียเราช่วยเออ เออหันไปโน่นไปโน่น
แล้วนี่อันไปนู่อยู่
ยกข้าไป เออปากเบี้ยวกัน
เออ
ปากเบี้ยว
อยากอะไรปากเบี้ยวลาวอ่ะ
นี่แต่อยากอยากทำไมช่วยอยากจะไม่เหมือนเพื่อน
อยากนั่งออนเหรอ
อย่าเออปนั้นนะอย่าให้เหมือนนางอนเออ
จ้ะพุทโธเว้นกำกูไปลงในเบี้ยวลงนั้น เออ
เออ มือมืออีกกันมืออีก
เออ
มืออีก
มือฮิกกันลาว
เออ
เอา
หันไปด้วยไปด้วย
มุกอ่ะ
ฮะ
มุกอีไม้อ่ะ
มุกีกัน
เอาเอาไว้กรอบนั่นแหละ
เออหันไปด้วยด้วย
เออเออ
แห้งเขียวอีกแห้งเขียวอีก
เออ
เออแห้งกันเลย
เออ
เบียวกันเลย
เออเออ
เบียวกันเลยเบียวกันเลย
เออ
เบียวกันเลย
เออ
เฮ้ยเบียวกันเลยเบียวกันเลย
เออเออ
เบียวกันเลย
เออ
เบียวกันเลย
เอ
เอ้อเอออยากเอออยาก
กูตรงโรงพยาบาลต่างโกต่อเดียว
เอออยากเอออยากอยากเอออยากอยากอ่ะอ่ะเออ เอออะไรอ๋อ
เออ
เออ
ให้ยกคออักษุรีนะเศร้าสีมึกสิวะ
เออ อีเออเหรอ
เออเอออยากขึ้นตรงนี้
เอาก็เอาเอาอีเออ
ยกคออักษุรีเศร้าสีมึกสิวะ อาไส้ลึกอยู่ในนะขัวหลวง หนูกายีนางมันมาด มีดอกกากขึ้นเป็นพวงหวานเป็นดวงออกเป็นดังสังขังกูก็มี ปักยักไว้เออแหวันนี้เจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจสิวะ เล่นไม่เป็นแล้วเจ็บใจอยู่แล้วเจ็บเจ็บใจเจ็บใจ
เออ
ทุบก็แรงๆเออ
เออ
ให้วันนี้เจ็บใจเจ็บใจสิวะ ทุบไปจ้า เออให้วันนี้เจ็บใจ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 สิวะซะยิ่งหนัก เออเออเออพอแล้ว เออไปดักสัตว์อยู่ในไพรผึกสี วันนี้ไม่สัตว์สักตัวในไพรพนารี กูยิงแค่ยิงแค้นคิดแล้วจี้สวงใน <laughs> อยากเล่งอยากเล่ง
เออ
เออถ้าเล่งตาม
เออ
<laughs>
อืมอืมอืม เอาอย่างอ้วนอีอ่ะ
เออไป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 เออ <laughs>
เออ อย่างอ้วน อีอีอี
ให้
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 สวัสดีค่ะ
อ่ะอีอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะอีอ่ะ
เออดิฉัน
อีอัน
ดิฉัน
อีอัน
มีชื่อว่า
อีอืออา
มีชื่อว่า
อีอืออา
สมศรี
เออ
แรงไม่ต้องอือ
โอ้ เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนนั่งเออเดี๋ยวตาไอ้ปวดยืนท้องขาตา
มีชื่อว่า ใช่
ปวดเหนื่อย
เอายืนตรงข้างอะไรเออยืนเออแบบเบี้ยวไป
เออเออ เออ
เออมีชื่อว่า
อีอือว่า
สมศรี
อมอี
สมศรี
อมอี
พอ
ฮะ
พอไว้พอลงตำเล่ทั้งหวะ
ไหนอ่ะ
นี่พอไว้พอลงตำเล่
ฮะไหนมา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 
มาพอมามาอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
ลูกแมว
อ่ะ
เออ
ไอ้นั่นแหละก็เหนียว
อมอี
ต้มอี
เออ
อ่ะอ่ะอมอี
ต้มอีอุ้ยอะไรนะ
เออเอออมอี
ต้มอี
เออ
อืม
เออ
อือฮึ
ว่าคือเนี่ยโนรานาได้พัว
เออ
เอา เหยียดแหม่มกูหลอโก้เหยียดแหม่มเหมือนปาด เอาหวาไปลกหวาไป
เออไม่ใช่ว่าสมศรี
อีว่าอมอี
วันนี้
วันอี
สามีของศรี
อาอีอมอี
สามีของศรี
อาอีอมอี
ได้ สามีของศรี
อาอีอมอี
ได้จากศรีไป
ไออยากอีไอ
ศรีคิดถึง
อีอิดเอิง
ศรีเหงา
อีเอา อีเอา นอกจากอาอีอองอีไออวด
ฮะ
อาอีอองอีไออวด
ฮะ
ว่าพวกกูไปบวช
อ๋อ แล้วเลิกงามยามดีได้เวลาแล้วหยุดเสพากลอนสด อ๋อพี่หนอเพราะเวลาไม่คอย แล้วหยุดเสพากลอนสัตว์เพราะเวลาไม่คอย ครับพี่น้องครับหลังจากนี้จะชมการแสดงอีกมากมายและก็นั่งตะลุงสำหรับเราชาวคณะนะครับการแสดงมโนราผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ คืนนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับก็เสียงตบมือให้กับน้องๆจาก ราชภัฏสงขลาสักครั้งครับพี่น้องครับ